สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวที่เริ่มต้นเหมือนการผจญภัยสนุกๆในป่า แต่แล้วมันก็กลับกลายเป็นบทเรียนเลือดที่เกือบต้องแลกมาด้วยชีวิต
ครับผม เรื่องของเจ้าหลง เจ้าจิน และก็บอดี้การ์ดของเขาที่เข้าไปในป่าด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อยเลย
ใช่ค่ะ แต่คำถามสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ อะไรที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนจากสถานะผู้ล่าที่ดูเหนือกว่าทุกอย่าง ไปเป็นเหยื่อที่ต้องวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
และที่สำคัญนะครับ เรื่องทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ
น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ไม่ใช่แค่การหนีตายนะ แต่มันคือจิตวิทยาของตัวละครตอนที่ถูกกดดันแบบสุดขีด เราจะได้เห็นเลยว่า ความหยิ่งทะนงที่มาจากเงินอำนาจเนี่ย มันเปราะบางแค่ไหน
อืม
เวลาที่ต้องเจอกับพลังของจริงที่ควบคุมไม่ได้เลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความผิดพลาดเลยดีกว่าค่ะ ก็คือตอนที่พวกเขาเจอหมูป่า3ตัวแรก
ครับ
ตอนนั้นบอดี้การ์ดก็ดูกังวลนะคะ แต่เจ้าหลงกลับมองว่า เออเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก
เขาไม่สนใจเลยครับ ในข้อมูลบอกว่าเขาพูดประมาณว่า แค่ 3 ตัวเอง ไม่เห็นเป็นไรนี่นา
อืม
แล้วก็วางแผนว่าจะใช้หมาล่าเนื้อ 3 ตัวของเขาเนี่ย เป็นตัวล่อ แล้วฉวยโอกาสหนีไป
คือมันสะท้อนตัวตนเขามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาเป็นคนที่ไม่เคยแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แต่จะใช้ทรัพยากรที่เขามี
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเงิน
หรือในที่นี้ก็คือสุนัขที่ฝึกมาอย่างดี ให้จัดการแทนทุกอย่าง
เขาเชื่อว่าทุกอย่างควบคุมได้
ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดอ่อนสำคัญที่เรื่องราวกำลังจะขยี้ให้เราเห็นกัน
เหมือนกับว่าเขาเอาประสบการณ์จากโลกที่เขาควบคุมได้มาใช้ในป่า ซึ่งมันมีกฎที่ต่างออกไป
ถูกต้องครับ
แล้วสัญญาณเตือนแรกก็มาถึงทันทีเลย เมื่อพื้นดินมันยังสั่นไม่หยุด
ใช่ การสั่นของพื้นดินตรงนั้นเหมือนเป็นสัญญาณบอกเลยครับว่า เกมนี้มันใหญ่กว่าที่เจ้าหลงคิดไว้เยอะ แล้วหมูป่าตัวที่ 4 ก็ปรากฏตัวขึ้น
อือหือ
ซึ่งมันเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดทันทีเลย
ในข้อมูลบรรยายไว้ว่ามันตัวใหญ่แล้วก็กำยำกว่า3ตัวแรกแบบเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ
ครับ หนักประมาณ100 กิโลกรัมได้เลยนะ คือหนักกว่าคนตัวใหญ่ ๆ คนหนึ่งอีก
แล้วจุดที่ทำให้ทุกคนเริ่มกลัวจริงๆก็คือเขี้ยวของมัน
อืม
เจ้าจินที่ตอนแรกยังดูตื่นเต้นอยู่เลย ถึงกับหน้าซีดไปเลยค่ะ
บรรยากาศที่เคยคึกคะนองมันหายไปหมดเลยนะ
เหลือแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด
ความมั่นใจของเจ้าหลงก็เริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด
จุดนี้เองสินะคะที่สถานะของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไป
ใช่ครับ จากที่รู้สึกว่าเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ตอนนี้กลายเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็มีคำพูดของบอดี้การ์ดที่กระซิบออกมา
ครับ ประโยคนั้นสำคัญมาก เขาพูดว่า นายน้อยครับ เราคงไม่ได้หลงเข้ามาในเขตของฝูงหมูป่าเล็กๆหรอกนะครับ ผมว่าคำที่สำคัญที่สุดในประโยคนี้ คือคำว่าฝูง
คำว่าฝูง มันเปลี่ยนความหมายไปเลยนะคะ
เปลี่ยนเลยครับ มันไม่ใช่แค่จำนวนที่เยอะขึ้น
แต่มันมีความหมายลึกกว่านั้น
ใช่ครับคำว่าฝูงมันเปลี่ยนสถานะของหมูป่าจากแค่สัตว์ป่าที่เจอโดยบังเอิญ ให้กลายเป็นสังคมที่มีโครงสร้าง มีกฎ
และที่สำคัญคือมีผู้นำ
ถูกต้อง ซึ่งนั่นทำให้กลุ่มของเจ้าหลง กลายเป็นผู้บุกรุกแบบเต็มตัว ไม่ใช่นักท่องเที่ยวหลงทางอีกต่อไป
แล้วบอดี้การ์ดก็ยังย้ำอีกว่า พุงเล็กๆ อย่างน้อยก็ต้องมี 5 ตัว แถมยังมีจ่าฝูงอีก
ครับ เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า คุณก้าวล้ำเส้นเข้ามาในอาณาจักรของใครบางคนแล้ว
แล้วเหมือนกับเป็นคำเชิญเลยนะคะ พอเจ้าจินอุทานออกมาว่า มีจ่าฝูงอีกหรอ
พุ่มไม้ตรงหน้าก็สั่นอย่างรุนแรงเลย
ฉากการปรากฏตัวของจ่าฝูง ซึ่งข้อมูลบรรยายภาพได้น่ากลัวมาก
นี่คือฉากที่ตั้งใจจะบดขยี้ความหยิ่งของตัวเอกให้แหลกไปเลยครับ การปรากฏตัวของจ่าฝูงมันคือไคลแม็กซ์ของการเปลี่ยนสมดุลอำนาจอย่างสมบูรณ์
ใช่เลยค่ะ เพราะบอกว่ามันเป็นหมูป่าตัวสีดำมหึมา หนักกว่า 150 กิโลกรัม
อืม
ขนสีดำยาวของมันตั้งชันเหมือนเข็มเหล็ก เขี้ยวยาวออกมาตั้ง 7-8 เซนติเมตร
ครับ
และที่สำคัญทั่วทั้งตัวเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น
รอยแผลเป็นผู้นั้นล่ะครับที่สำคัญมาก
มันบอกอะไรเราคะ
มันคือเครื่องยืนยันว่าจ่าฝูงตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่ตัวใหญ่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่ได้มาจากการต่อสู้จริง
อ๋อ ไม่เหมือนอำนาจของเจ้าหลงที่ได้มาจากเงิน
ๆ ใช่เลยครับ มันคือการเปรียบเทียบอำนาจที่แท้จริงกับอำนาจที่ฉาบฉวย
แม้แต่สุนัขล่าเนื้อที่เคยเห่าเก่งๆ ก็ยังเงียบไปเลย
หมอบนิ่งหางจุกตูดเลยครับ มีแค่สุนัขของเจ้าหลงที่ยังกล้ายืนจ้องหน้าอยู่ แต่ก็น่าจะเพราะความภักดีมากกว่าความกล้าหาญนะ
สถานการณ์ตอนนั้นคือจนตรอกแบบสมบูรณ์แล้ว ทุกคนนิ่งไปหมด
ครับทำอะไรไม่ถูกเลย
จนเจ้าหลงต้องรวบรวมสติและวางแผนหนีแบบง่ายที่สุด
แผนที่ว่าคือ
ตะโกนว่า เดี๋ยวฉันจะนับ 3 2 1 แล้ววิ่งเลยนะ
แต่แผนก็พังไม่เป็นท่า
ค่ะ
เพราะในสถานการณ์แบบนั้น สัญชาตญาณดิบมันอยู่เหนือเหตุผลอยู่แล้ว
ความกลัวมันเข้าครอบงำทุกอย่างไปหมดแล้ว
ครับ
เจ้าหลงนับได้แค่ 3 คำเดียว
เจ้าจินก็สติแตกเลย
ใช่ค่ะ ชิงวิ่งหนีไปก่อนใครเพื่อน ทิ้งให้เจ้าหลงกับบอดี้การ์ดยืนงงอยู่แป๊บหนึ่ง
และเจ้าหลงก็สบถออกมาว่า ไอ้ขี้โกง แล้วก็วิ่งตามไป
คือฉากนี้เราได้เห็นท่าแท้ของแต่ละคนเลยนะคะ
ชัดเจนมาก โดยเฉพาะคำพูดของเจ้าจินที่ตะโกนกลับมาว่า พี่หลง ขอโทษนะ แต่นี่คือเวลาของการเป็นความเป็นตาย ไม่วิ่งก็โง่แล้ว
อือหือ
มันแสดงให้เห็นเลยว่าภายใต้เปลือกนอกของคนที่ดูเหมือนจะพึ่งคนอื่นตลอดเวลา จริงๆ แล้วเขาก็เห็นแก่ตัว แล้วก็พร้อมจะเอาตัวรอดก่อนใครเหมือนกัน
ลำดับชั้นทางสังคมอะไรที่เคยมีมันพังหมดแล้ว
เหลือแค่สัญชาตญาณล้วนๆครับ
แต่ระหว่างที่กำลังวิ่งหนีกันอย่างตึงเครียดนี่เอง เรื่องก็กลับแทรกฉากที่เหมือนตลกร้ายเข้ามา
อ๋อ ตอนที่เจ้าจินวิ่งไปชนต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วิ่งไปหัวโขกต้นไม้เลย เจ้าหลงที่วิ่งตามมาเห็นก็หัวเราะเยาะออกมา
แต่แล้วกรรมก็ตามทัน
ค่ะ ตัวเองดันเกิดอาการจุกท้องขึ้นมาซะอย่างนั้น
ฉากนี้มันน่าสนใจนะ มันเหมือนผู้เขียนจงใจเบรกอารมณ์เครียดๆแป๊บหนึ่ง
เพื่อจะบอกอะไรคะ
เพื่อจะย้ำว่าคนกลุ่มนี้ไม่ใช่นักผจญภัยมืออาชีพ แต่เป็นเหมือนเด็กๆ ที่เล่นสนุกผิดที่
และผลที่ตามมาก็คือความเจ็บปวดที่สมจริงแล้วก็น่าสมเพช
ไม่ใช่ภาพเท่ๆเหมือนในหนังเลยครับ มันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีของพวกเขาลงไปอีก
แต่การไล่ล่าก็ยังไม่จบนะคะ ถึงจ่าฝูงจะไม่ได้ตามมา แต่ตัวอื่นๆ ก็ยังวิ่งตามมาเป็นฝูงเลย
ครับ
จนเจ้าหลงเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมพวกมันถึงได้อาฆาตแค้นกันขนาดนี้
เขาก็เลยตะโกนออกมา
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไอหมูป่าพวกนั้นยังตามฉันอยู่อีกเหรอ และวินาทีนั้นเองที่เขาได้เห็นคำตอบของทุกอย่าง
และนี่ก็คือจุดเฉลยปมที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย
มันบอกเราว่าการไล่ล่าครั้งนี้มันมีเหตุผลที่ส่วนตัวยิ่งกว่าแค่การบุกรุก
ใช่ครับ
เจ้าหลงหันไปเห็นว่าในอ้อมแขนของเจ้าจินมีลูกหมูป่าตัวเล็กๆอยู่
อยู่ในสภาพที่ใกล้จะตายด้วย
กลายเป็นว่าตลอดเวลาที่วิ่งหนีมาเจ้าจินอุ้มลูกหมูป่าตัวนี้มาด้วยตลอด
นี่คือสาเหตุที่แท้จริงครับ มันเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดเลย
การกระทำของเจ้าจินมันไม่ใช่แค่ความคึกคะนองแล้วนะคะ
มันคือการลักพาตัว ซึ่งในโลกของสัตว์ป่า มันคือการประกาศสงครามที่รุนแรงที่สุด
อ๋อ
ความโกรธแค้นของฝูงหมูป่ามันเลยไม่ใช่ความบ้าคลั่งไร้สติ แต่เป็นปฏิบัติการทวงคืนที่มีเป้าหมายชัดเจน
การกระทำโดยไม่คิดของคนคนเดียว ลากทุกคนเข้ามาสู่สถานการณ์นี้
ใช่ครับ
พอความจริงเปิดเผยเจ้าจินก็รีบโยนลูกหมูป่าทิ้งทันที
ซึ่งมันก็ช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะ หมูป่าบางส่วนหยุดตามเพื่อไปดูลูกของมัน แต่ก็ยังมีอีกสองตัวที่ไม่ยอมเลิก
ยังคงไล่ตามต่อ
จนสุดท้ายบอดี้การ์ดก็ต้องใช้ทักษะของเขา พาทั้งสองคนปีนขึ้นไปหลบบนต้นไม้ได้สำเร็จ
ซึ่งถ้าไม่มีบอดี้การ์ดคนนี้ ผมว่าเรื่องคงจบไม่สวยแน่
เขาเป็นคนเดียวเลยที่มีสติแล้วก็มีความสามารถพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ได้จริง ๆ
ๆ ครับ มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าเจ้าหลงกับเจ้าจินเนี่ย แทบไม่มีทักษะการเอาตัวรอดจริง ๆ เลย
พอขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้ สภาพแต่ละคนก็คือย่ำแย่มากค่ะ
ครับ
เจ้าหลงนี้เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง หน้ามีแผล แต่ที่หนักสุดคือแขนซ้ายหัก
อืม
ส่วนเจ้าจินอาการหนักกว่า มีแผลที่เอวซี่โครงหัก
มีแค่บอดี้การ์ดที่ดูไม่เป็นอะไรมาก
ค่ะ สุดท้ายเจ้าหลงก็ต้องยอมแพ้หยิบเครื่องส่งสัญญาณฉุกเฉินขึ้นมากดขอความช่วยเหลือ
ทำได้แค่รออย่างสิ้นหวังอยู่บนต้นไม้
จากที่คิดว่าจะมาล่าสัตว์สนุกสนุก
กลายเป็นต้องมานั่งหลบในสภาพน่าสังเวช มันคือบทสรุปที่น่าสมเพชมาก
แต่เรื่องที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือทั้งหมดนี้อาจจะไม่ใช่แค่โชคร้าย
ครับ
นี่คือจุดพลิกผันสุดท้ายที่เปลี่ยนความหมายของเรื่องราวทั้งหมดเลย
ใช่
เพราะในขณะที่ทั้ง3คนกำลังสิ้นหวังอยู่ เรื่องก็ตัดภาพไปยังยอดเขาที่อยู่ห่างออกไป
เผยให้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งชื่อหลินเฟิง
กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ตลอดเวลาโดยกล้องส่องทางไกล
นี่คือจุดที่ยกระดับเรื่องราวจากมนุษย์ปะทะธรรมชาติ ไปเป็นมนุษย์ปะทะมนุษย์ โดยใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องมือ
อือหือ
การเปิดเผยว่ามีคนเฝ้าดูอยู่ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นใหม่หมดเลย
ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆหรือเปล่า
ครับ
และความคิดของหลินเฟิงก็ให้คำตอบที่ชัดเจนเลย
เขามองภาพความเจ็บปวดของเจ้าหลงด้วยความสะใจ
และพูดกับตัวเองว่าประดูกหักคงเป็นบทเรียนเล็กๆน้อยๆสำหรับนายแล้วนะ
นี่ก็แค่เริ่มต้นรอก่อนเถอะ
ชัดเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน
ถูกต้องครับ มันคือการแก้แค้นที่วางแผนมาอย่างดี
แต่เขาทำได้ยังไงคะ
คือเรื่องไม่ได้บอกเราตรงๆว่าหลินเฟิงทำได้ยังไงนะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนไล่ต้อนฝูงหมูป่าโดยตรง
อ๋อ
แต่อาจจะเป็นคนวางกับดักทางสถานการณ์ ล่อให้กลุ่มของเจ้าหลง เดินเข้ามาในเขตของฝูงหมูป่าในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด หรืออาจจะรู้ว่าเจ้าจินมีนิสัยชอบสร้างปัญหาอยู่แล้ว
การที่เขารู้แล้วก็เฝ้ารอดูผลลัพธ์ด้วยความสะใจมันบอกเราว่าความขัดแย้งระหว่างเขากับเจ้าหลงต้องรุนแรงมาก
และนี่เป็นเพียงแค่การสั่งสอนยกแรกเท่านั้นเอง
เท่ากับว่าบทเรียนเลือดสาดครั้งนี้เป็นแค่ฉากเปิดของการแก้แค้นที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ครับ
จากความคึกคะนองของตัวเองกลายเป็นว่าพวกเขาเดินเข้าไปติดกับดักของศัตรูโดยไม่รู้ตัวเลย
ใช่เลย
คำถามที่น่าสนใจก็คือ บทเรียนที่เกือบต้องแลกด้วยชีวิตครั้งนี้จะทำให้เจ้าหลงฉุกคิดหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้บ้างไหมคะ
หรือมันจะยิ่งเติมเชื้อไฟให้ความขัดแย้งระหว่างเขากับหลินเฟิงรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก
นั่นคือคำถามสำคัญที่เรื่องราวทิ้งในให้เราคิดต่อเลยนะคะ
ครับ เรื่องราวในวันนี้แสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากว่า การกระทำที่เกิดจากความประมาทและความหยิ่งยโส มันสามารถนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ
บางครั้งหายนะที่เกิดกับเราอาจเป็นสิ่งที่ใครบางคนจงใจสร้างขึ้นมาเพื่อรอซ้ำเติมเราอยู่เงียบๆก็เป็นได้ครับ
และนี่คือทั้งหมดของการเจาะลึกในวันนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวที่น่าติดตามและการวิเคราะห์เบื้องลึกเบื้องหลังแบบนี้ในครั้งต่อไปอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้นะคะจะได้ไม่พลาดทุกประเด็นสำคัญค่ะ